สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมา ดักหนูอีกแล้วครับ มื้อนี้เอาสกายแล็บมานะครับผมนี่ บ่วงสกายแล็บ บ่วงยางดีดนะครับผม กะหลังจากผม เห็นคล้องหนูเอ้เขาเอิ่นเนี่ยมาดักหนูใหญ่ไปแล้ว บัดที่นี่ผมเห็นคล้องหนูเป็นคล้องหนูหน่อยนะครับอยู่น้ำคันแท่ เป็นพวกอาจจะเป็นบ่แม่นหนูพุกหรอกครับบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์ใด <laughs> สายพันธุ์หนูน้ำหนูตรงขาวนี่แหละผมคิดว่านะ กะคล้องมันหน่อยๆนะเป็นแปลนผมเห็น มันขวดมันแลนอยู่น้ำคันแท่นานะครับกะเลยว่าสิเอาสกายแล็บนี่มา มาดักมาใส่ลองเบิ่งนะครับขามันได้ปิ้งเนาะก็จะบ่แม่นหนูใหญ่ดอกครับเบิ่งจาก ลักษณะคล้องลักษณะหม่องมันอยู่มันแลนแล้วครับ เห็นแล้วก็เรียกว่าไปเอาสกายแล็บมาดักลองเบิ่ง น่าจะมีหลายตัวอยู่ครับเบิ่งจากลักษณะคล้องมันเปลี่ยนนะ <laughs> แลน มันแลนน้ำคันเทน่านะผมก็เลยว่า อันนี้ครับผมใส่ตัวนี้แหละมาจัดการมันเพราะว่าคันใส่บ่วงลวดมันก็คือสิบ่ บ่บ่ถึงนะมันตัวหน่อยอาจจะหลอดปึ๊ดหลอดปึ๊ดเลย เบิ่งจากลักษณะคล้องแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปใส่น้ำกันครับไปครับผมลุยกันครับ ไปครับ อืมครับผม ห้องเป็นขวดนะพี่น้องนะ ห้องเป็นขวดเลย นี่ครับพี่น้องคว้างเป็นเปลี่ยน คว้างเป็นเปลี่ยนนี่ คว้างหน่อยๆนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมคว้างหน่อยๆมันใหญ่ เดี๋ยวสิดักไว้นี่ลังนึงนี่ครับหมอนมุดเข้าหญ้า ผมมานี่ มีอุปกรณ์เสริมนะครับ เอาดินน้ำมัน มาแต่งบ่วงนะจัง จังจังจังสวยงามนะครับพี่น้อง พอเขาเสียเอาขนาด ตามที่เขาอยากได้นะครับเพราะว่าคลองมันหน่อยกับเช็ดหู้หน่อยๆนะครับ เช็ดบ่วงหน่อยๆถึงคลองใหญ่ก็ขยับบ่วงออกนะครับผม ขยับ บ่ใหญ่นะครับผมประมาณนี้ ปล่อยครับ พี่น้องนี่ มีคว้างมองเห็นนะพี่น้องนี่ ไกลกันเลยครับ ครับเปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวจัดไปนี่หลังหนึ่งครับ คว้างไกลๆกัน ส่วนใหญ่สกายแลบนี่คันพลาดเนี่ย ไม่ค่อยพลาดหรอกพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ ขวยมัน มันเป็นขวยหนูหน่อยนะครับผมขวยหนูหน่อย หน่อยครับจะเอาจากไกลแล้วนี่นะ โอ้ยทาง นี่มันทางทางทาง ทางมันพุ่นนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมทางหน่อยๆเองเด้ เปลี่ยนดีขนาด นี่ครับ เรียนออกมาจากขวยเลย เดี๋ยวดิจัดไว้นี่หลังหนึ่งนะ สิเอาบ่วงแบบ กาว่าพอดี พอดีหนูเลยครับผม เห็ดไง มาทาง เบียดเบียดหญ้าไปเลยนะครับ นี่ สวยงามครับพี่น้องทาง ผ่านมานี่เรียบร้อย ครับผม เขินดินนิดนึง เนาะ เข้าไปนี่สวยๆเลยเนี่ย ทางเข้าไปนี่ เดี๋ยวจัดนี่จักหลังครับผม เนี่ยมันตัดทางคนยางขึ้นยางลงหมด ครับผม ตัดออกไปนี่ นี่ครับกลไกสกายแลบเฮา มีเดือย เดือยอยู่นี่จะกระย่ำไหนกระตุกครับพี่น้อง ตึ๊บนี่ มาที่นี่ตัวบ่วงนะเขา ตามใจชอบเลยครับ อาจหู้หน่อยก็จะเป็นหนูหน่อยเขาก็เฮ็ดหน่อยๆนะ อืม บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับ กะว่านี่ พอดีคล้องมันเลย นี่ สวยงามครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานสกายแลบเฮาครับว่าสิ ได้โตบ่ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิงบ่วงสกายแลบนะครับ ผมใส่ไว้ข้างหน้าเลาะนี่แหละครับเพราะว่า มัน มีคว้างหนูนะครับแต่ว่ามันเป็นคว้างหนูบ่ใหญ่ นี่ครับผมก็เลยเอาสกายแลบมาใส่ล่องเบิง ขาเด็บปิ่งนะครับผมไปครับผม ไปเบิงน้ำกันครับผมนี่ครับผม บรรยากาศ ทางพุ่นเป็นถนนนะครับผมเป็นถนน นี่ครับ เสียงวาวธนูก็ยังดึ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 งอยู่นะพี่น้องเนาะอากาศยังไม่เศร้า ไปลุ้นกันครับ โอ้ เตรียมหนูน้อยครับผมหนูน้อยน้อยอีหลี นี่ลั่นบ่ถือครับ น้อยอีหลีตัวนี้ น้อยอีหลี นี่ครับผม นี่ก็ลั่น น้อยไร เออ โอ้โหนี่ครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ หนู หนูรุ่น หนูน้ำคือ ไปปิ้งครับผมเห็ดตากแห้งปิ้งก็ได้ นี่ก็ เงียบครับ เงียบกิ๊บเลย ใส่ไว้ โอ้ นังนี่ถือนะครับพี่น้องนี่ นี่หนึ่งตัว เอา ตัวนี้ใหญ่อยู่ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ตัวที่สาม เป็นหนูเป็นพวกหนูหน่อยนะครับพี่น้อง ทางนี้ว่าถือ ใส่ไปไกลๆกันเลย นี่แหละครับผมสกายแลบ ได้ทุกรุ่นนะครับ ได้ทุกรุ่น ส่วนลังลันคือกันครับ ลันแต่ว่าโอ้มีตัว สงสัยมัน แล่นต่ำซื่อนะมันขวดดินอยู่นั่น ขวดดินใส่กว่าจัก <laughs> หลังนี้ อันนี้บ่ถือครับ เบิดแล้วครับผม เบิดแล้ว <coughs> นี่ครับผมสกายแลบบ่กี่หลังก็ได้การอยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับผม หนูสกายแลบเฮานะครับผมสามตัว สามตัว ได้ปีกอยู่ครับผมเฮ็ดตากแห้งไว้ ถ้าปิ้งกินก็ได้เพราะว่าตัวหน่อยนี่ลอกหนังเลย ก็นี่ครับผมดักหนูหน่อยลองเบิ่งนะเห็นคล้องมัน หลังจากมือน่ะผมมาใส่ไอ้หนูใหญ่ผมเห็นคล้องหนูหน่อยก็เลยว่าเอาสกายแลบนะครับ มาจัดการมัน มาดัก พอได้ไปไว้ ปิ้งนะครับผม นี่แหละครับผมเป็นวิถีแบบบ้านๆเนาะหาอยู่หากินน้ำตรงไห้ตรงหน้านะครับผม ช่วงนี้ก็ดักหนูให้พี่น้องได้เบิ่งได้ลุ้นได้ชมน้ำกันครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ